รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเครื่อง คือสัญลักษณ์ตัวแทนของเกจิอาจารย์ซึ่งละสังขารไปแล้ว ทุกวันนี้ถูกกำหนดมูลค่าอย่างไร้กฎเกณฑ์แห่งพระพุทธศาสนา รายการมรดกพระเครื่องณสยาม จุดกำเนิดเริ่มต้นของการศึกษาและสะสมอย่างถูกต้อง ผมอาจารย์ทองไพเย็นนำเสนอด้วยจิตคารวะ
สวัสดีครับอาจารย์ประกาย ณ สงขลาครับประธานสภาพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียนวันนี้ครับ เราจะนำท่านผู้ชมมาเรียนรู้และรู้จักเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับในรายการพระเครื่องมรดกณสยาม ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับช่องมูเตลูหนึ่งศูนย์หก วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณ ต้องบอกอย่างนี้นะครับพระเครื่องเมืองไทยเนี่ยมีมากมายทีเดียวและก็ต้องบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองหนึ่งที่มีวัตถุมงคลทั้งพระเครื่อง นะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆที่มากมายด้วยกัน และมีความศักดิ์สิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนั้นและต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีพระเครื่องมาช้านานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาตั้งแต่มีรูปปั้นเนื้อว่านต่างๆมากมายทีเดียว แต่หนึ่งเรื่องครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เราต้องมาพูดถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณครับ ต้องบอกปีนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงมากเลยนะครับรายการพระเครื่องมรดกณสยามเลยขอหยิบยกเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านผู้ชมได้รับรู้หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ลึกว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นใครเป็นมาอย่างไร และองค์ท้าวเวสสุวรรณขออะไรได้บ้าง เวลาเราไปขอพรขอบารมีขอความสำเร็จให้กับชีวิตเราต้องขออย่างไรจุดธูปที่ไหนจุดกี่ดอกและขออะไรมีขอบเขตได้แค่ไหนบ้างอันนี้แหละครับที่ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าที่มาที่ไป มากมายด้วยกันนะครับในแต่ละเรื่องราวต่างๆตั้งแต่ในพระไตรปิฎกก็มีในรามเกียรติ์ก็มีนะครับก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆแต่สิ่งหนึ่งครับ ที่เราเข้าใจได้ตรงกันเลยว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณแม้แต่ประเทศจีนก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณของจีนนะครับญี่ปุ่นก็จะมีของญี่ปุ่นไทยก็จะมีของไทยเห็นไหมครับหลายๆประเทศเนี่ยก็นับถือองค์ท้าวเวสสุวรรณแต่ในรูปแบบรูปลักษณ์ที่มีความต่างกันแต่ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ท้าวเวสสุวรรณครับ มีมาตั้งแต่พุทธกาลต้องบอกอย่างนี้นะครับก็มีที่มาที่ไปตั้งแต่ว่าพระองค์ท่านแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็มีพราหมณ์ ที่เป็นผู้ปฏิบัติ ตั้งแต่เรื่องของปฏิบัติและเรียนรู้สายพระเวทเรียนรู้ตำรับตำราต่างๆพร้อมทั้งประกอบอาชีพ นะครับเมื่อพราหมณ์ในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นคนที่ ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่นดูแลผู้อื่นนะครับใครผ่านไปผ่านมาตั้งแต่ข้าวปลาอาหาร แล้วก็น้ำอ้อยต้องบอกว่าน้ำอ้อยเป็นตัวหลักเพราะท่านเนี่ยมีเครื่องจักรถึงเจ็ดเครื่องด้วยกันถ้าสมัยนี้ก็เปรียบเสมือนเจ้าของโรงงานน้ำตาล นะครับหีบอ้อยแจกชาวบ้านคนเดินไปเดินมาเดินผ่านในป่าเนี่ย แจกทุกคนเนี่ยผ่านมาที่ต้องอิ่มหนำสำราญ นั่นคือบุญบารมีนะครับที่พราหมณ์หนึ่งเป็นผู้ดูแลมาเสมอ ด้วยพราหมณ์ที่เป็นผู้ดูแลอย่างนี้ก็เกิดมาก็มีบุญนะครับก็ได้มาเกิดในภพชาติใหม่ ก็มีบุญเมื่อเกิดมาใหม่เมื่อมีบุญเนี่ย ก็ได้มาเป็นเจ้าเมืองเวรุวันเห็นไหมครับ พอเป็นเจ้าเมืองเวรุวันก็เป็นเพื่อนกับเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อตรัสรู้ ไปเป็นพระพุทธเจ้า นะครับ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยคือเจ้าของเวรุวันก็ยกให้เป็นวัดแห่งแรกมันก็ไม่ได้มีศาลาอะไรหรอกครับแต่ว่าในป่านั้นถือว่าเป็นวัดในสมัยนั้นในป่าเมืองเวรุวันเนี่ยป่าไผ่เวรุวันคือป่าไผ่ ยกให้มาให้เป็นวัด นะครับซึ่งพอยกให้มาเป็นวัดเนี่ยพระพุทธเจ้าคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ปฏิบัติ นะครับปฏิบัติอยู่นี้ก็เป็นบุญอีกเห็นไหมฮะเป็นบุญอีกของพระเจ้าพิมพิสารอดีตชาติคือเป็นพราหมณ์ผู้ใจบุญ กลับมาเกิดใหม่นะครับก็เป็นกษัตริย์เป็นเจ้าเมืองเวรุวัน เพราะเป็นคนที่สร้างบุญสร้างบารมีมีแต่คนนิยมชมชอบมีแต่คนยกย่องสรรเสริญ เพราะเป็นคนดีเป็นคนใจบุญสุนทานช่วยเหลือผู้อื่นผู้ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือเรื่องอาหารข้าวปลาอาหารต่างๆในคนเดินทางผ่านไปผ่านมา นี่คือบุญทั้งสิ้นที่ท่านได้สร้างไว้ พอมาเกิดเป็นเจ้าเมืองเวรุวัน ยกให้กับ เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อตรัสรู้ แล้วนะตรัสรู้เพราะเป็นเพื่อนกัน ก็เป็นพระพุทธเจ้าก็ยกเวรุวันนี้ให้ ท่านก็ได้เป็น ไม่ปฏิบัติณปัจจุบันนี้ที่เราเห็นได้ว่านะครับ ภพชาตินี้ตอนนี้ทุกคนได้เคารพรูปปั้นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรูปพระพุทธเจ้า แล้วก็ พระต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีเวรุวันนะครับก็ไม่มีเจ้าเมืองพิมพิสารเจ้าเมืองพิมพิสารก็เลยขอท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนบรรลุอรหันต์ด้วย นะครับก็ขอ ขอดูแลพระศาสนาดูแลพระศาสดาดูแลคำสอนพระธรรม ก็เราจะเห็นพบท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นรูปยักษ์เห็นไหมฮะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพลิกให้ดูนะเป็นรูปเทพด้วยนะครับเป็นเทพชั้นพรหม เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเองก็จะหมั่นดูแลพระพุทธศาสนาเราก็จะเห็นได้วัดในเมืองไทยจะมีองค์ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ทุกที่นะครับ นั่นก็หนึ่งบทบาทที่เราเข้าใจง่ายๆสั้นๆ แต่ถ้าท่านเคยได้ยินคำว่าสวดพานยักษ์เนี่ยคนไทยเคยได้ยินคำว่าสวดพานยักษ์ สวดพานยักษ์เริ่มเดิมทีมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนั่นคือเป็นการสวดพานยักษ์ครั้งแรก มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชการสวดพานยักษ์ ก็เป็นการอ่านอักขระ นะฮะ แล้วก็มีการเอื้อนแล้วมีกระแทกบทกระแทกอักขระเพื่อย้ำจิตของคนนั้นๆหรือสมัยก่อนเรื่องการสวดพานยักษ์คือไล่ภูตผีปีศาจ ไล่โลกหาโลกร้ายให้ออกไปให้หมดสิ้นไป นะครับเพราะต้องบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นอกจากเป็นเจ้าแห่งทรัพย์แล้ว ก็ยังกันภูตผีปีศาจเพราะเป็นเจ้าแห่งยักษ์ นะครับ ก็ได้สร้างคุณความดีก็สามารถที่จะดูแลเหล่ายักษ์เหล่าภูตผีปีศาจ เพราะภูตผีปีศาจหรือเหล่ายักษ์มีทั้งผีและดีกับไม่ดียักษ์ดียักษ์ไม่ดี เพราะท่านก็เป็นประธานในการคุ้มครองดูแล ไม่เกิดเพศภัย เวลามีพิธีสวดพระยักษ์เกิดขึ้นครั้งแรกนครศรีธรรมราชรูปของท้าวเวสสุวรรณมีอยู่ทุกวัดนะครับแต่วัดที่เราไปแล้วรับรองเลยท่านไปได้ศักดิ์สิทธิ์ภาคใต้ก็คือวัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นคือครั้งแรกแต่การเวลามีพิธีสวดพันยักษ์เราก็จะเห็นได้ว่ามีการขึงสายมงคลหรือที่เรียกสั้นๆว่าสายสิญจน์ นะครับเป็นตาราง เป็นยันมีหลายรูปแบบยันส่วนมากก็ยันเกราะเพชรมั่งอะไรมั่งนะครับ ตีนิสิงเหต่างๆเนี่ยก็คือเป็นยัน พอเป็นยันเอามาคุ้มครองไว้ไม่ให้เหล่าภูตผีปีศาจเข้ามายุ่งในขณะที่ประกอบพิธีสวดพันยักษ์ ใครที่อยู่ในพิธีสวดพันยักษ์ใครโดนคุณโดนของโดนสิ่งไม่ดีโดนสิ่งชั่วร้ายออกหมดครับ เพราะการสวดพันยักษ์เป็นการไล่เสนียดจันไรไล่สิ่งไม่ดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนี่คือสำคัญที่สุด ถ้าท่านผู้ชมนะครับได้มีโอกาสไปในงานแต่ละงานเนี่ยงานสวดพันยักษ์เนี่ยนี่จะสุดยอดมาก ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้นะครับและเข้าไปศึกษาว่าทำไมเขาต้องมีพิธีสวดพันยักษ์แล้วการเอื้อนการแหล่การสวดการยก บทสวดแต่ละบทมีเสียงสูงเสียงต่ำต้องบอกว่าบางคนเห็นไหมฮะ บางคนเหมือนมีเวลาอยู่ในงานนะมีเหมือนผีเข้าก็มีมีเหมือนอะไรเข้ามาก็มีมีเหมือนอะไรออกไปก็มีมันมีหลายๆอย่าง ทั้งหมดเป็นเรื่องของจิต ส่วนหนึ่ง จิตอ่อน นะครับก็อาจจะอยู่ใต้จิตสำนึกว่าตัวเองมีองค์มีเทพก็จะไปตามรูปร่างรูปแบบนั้น แต่บางคนก็มีองค์มีเทพจริงๆก็จะไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ก็แล้วแต่ที่จะ เห็นตามรูปแบบต่างๆนะครับในพิธีสวดพระยักษ์ภาคกลางนี่เห็นอยู่บ่อยก็วัดหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับก็จะเห็นอยู่บ่อยในการทำพิธี สวดพันยักษ์ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาครับต้องบอกว่าการที่บ้านเราเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับปีสองปีผ่านมาแต่ปีนี้นี่คนเนี่ยนับถือกันยิ่งเยอะขึ้นเรียนรู้และทำความเข้าใจหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องท้าวเวสสุวรรณเยอะขึ้นก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของพระเครื่องนะครับในเมืองไทยมีมากมายเรามาพูดถึงเรื่ององค์ท้าวเวสสุวรรณเพราะอยู่หน้าวัดเนี่ยก่อนเข้าวัดเราพูดถึงท้าวเวสก่อน หลายคนเนี่ยไหว้ท้าวเวสไหว้ไม่เป็นไหว้ไม่ถูกแล้วไหว้ที่ไหนจริงๆที่ไหนก็ไหว้ได้ทุกวัดก็ไหว้ได้นะครับ องค์ท้าวเวสที่จะศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่แล้วตั้งอยู่องค์เดียวนะครับ ถ้าตั้งอยู่สองเนี่ยเขาเรียกยักษ์คู่กาย ก็คือเป็นตัวแทนท้าวเวสนั่นแหละองค์ซ้ายกับองค์ขวาที่อยู่หน้าประตูวัดเขาเรียกยักษ์คู่กาย คู่กายท้าวเวสให้ฤทธิ์เหมือนท้าวเวสสุวรรณ แต่ยังไม่ใช่องค์ท้าวเวสเองที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่หน้าวัด เห็นไหมครับเพราะท้าวเวสนี่มีบริวารทหารทั้งสิบสองนอกสิบสองใน แล้วก็ สิบสองนอกสิบสองในแล้วก็แปดตนนะครับ เพราะรวมกันได้สามสิบสององค์เพราะเวลาจะบูชาท้าวเวสเวลาจะมีพิธีใหญ่ๆต้องจุดเทียนสามสิบสองเล่มเพราะเหล่าทหารต้องครบสามสิบสองคน เพราะภาคใต้แนะนำครับจุดจุดได้ทุกวัดขอขอพรได้ทุกวัดนะครับแต่ที่ไปกันมากที่สุดคือนครศรีธรรมราชคือวัดพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนภาคกลางก็จะมีวัดหลวงพ่อแป๊ะ วัดหนึ่งนะครับอยู่ที่ทางไปทางลงใต้คือนครปฐม ส่วนอีกวัดหนึ่งจุฬามณีครับที่ทุกคนต่างไปกันเยอะมากเพราะวัดจุฬามณีเนี่ย นะครับมีการสร้างเหรียญกันหลายรุ่นแล้วก็มีคนที่ได้บูชาแล้วประสบความสำเร็จขอพรขอโชคลาภก็ได้ส่วนภาคอีสานก็ต้องเป็นที่จังหวัดอุดรธานี อุดรธานีก็มีความเชื่อครับว่าเป็นเมืองของท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ที่ทิศอุดร อยู่ภาคอีสานอยู่ทิศอุดร ท้าวเวสก็ประจำอยู่ทางทิศอุดรนะครับ เป็นเทพที่มี ประจำเป็นที่เขาเรียกเทพประจำทิศนะครับที่มีพระตำหนัก บนสวงสวรรค์ในชั้นพรหมประจำทิศอุดร หรือทิศอุดรเนี่ยคือทางอีสานนะครับหรือทิศเหนือนั่นเอง เพราะฉะนั้นตาประจำจังหวัดอุดรธานีก็จะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ หน้าศาลหลักเมืองท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองก็จะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ นะครับอันนั้นก็มีผู้คนไปขอพรขอความสำเร็จใครตกทุกข์ได้ยากลูกไปทำส่วนมากภาคอีสานมีเยอะครับลูกไปทำเมืองเมืองนอกติดต่อกันไม่ได้ นะครับไปติดต่ออะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจไม่เป็นผลดี ตั้งแต่ทำดีแล้วก็ยังไม่มีคุณความดี ทำอะไรหลายๆอย่างติดขัดก็ไปขอกันเยอะครับภาคอีสานก็จะไปที่ทุ่งศรีเมือง ที่จังหวัด อุดรธานีนะครับหน้าที่เป็นศาลหลักเมือง ส่วนภาคเหนือครับปัจจุบันนี้ก็ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นะครับที่ภาคเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ชื่อวัดลัทธิวันหรือว่าวัดพระนอนขอนตาลก็จะมาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ประดิษฐานอยู่ที่นั่น นะครับเพราะสิจริงๆมีหลายๆที่นะครับหลายสถานที่ที่ขอพรขอความสำเร็จได้รับสิ่งดีๆและโดยเฉพาะองค์ท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าเราเองจะไปขอความสำเร็จขอที่ไหนคนจีนก็เหมือนไฉสิงเอี้ยะนะครับ องค์ไฉสิงเอี้ยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณของชาวจีน ท้าวเวสสุวรรณปางหนึ่งครับถึงจะด้านหนึ่งเป็นยักษ์อีกด้านหนึ่งก็เป็นเทพชั้นพรหมนะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมว่าใครที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ยืนอยู่ประจำทิศที่ตัวเองเกิด ใครบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ยืนอยู่ประจำทิศที่ตัวเองเกิด และหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยืนในทิศตัวเองเกิดเช่นยกตัวอย่างครับเราเกิดวันอาทิตย์ เราต้องยืนอยู่ประจำทิศเหนือและประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับยืนประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือและหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ถึงจะยกมือไหว้ถึงจะอธิษฐานนะครับการจุดธูปจุดเทียนก็จะมีหลายๆสถานที่แล้วแต่กำหนดบางคนบอกจุดธูปสามดอกห้าดอกเจ็ดดอกเก้าดอก ก็แยกกันไปนะครับแต่ว่าถ้าครั้งหนึ่งที่เราเองจะขอพรขอความสำเร็จขอบารมีจากพระนั้น ขอด้วยกำลังตัวเองครับ ถ้าไหว้ทั่วไปคุณจะไหว้กี่ดอกก็ได้แล้วแต่สถานที่นั้นจะมีการกำหนดไหว้กี่ดอกแต่ถ้าเป็นไปได้ให้ไหว้ตามกำลังตัวเองครับ เช่นคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ให้ยืนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จุดธูปหกดอกดอกกุหลาบแดงหกดอกหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วอธิษฐานขอขอความสำเร็จขอความเจริญก้าวหน้าขอ ทรัพย์สินเงินทองเพราะท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ ผู้ดูแลหีบสมบัติคือบัลลังก์ทรัพย์ เพราะการที่ดูแลหีบสมบัติบัลลังก์ทรัพย์เราก็จะขอพรขอความสำเร็จก็ต้องขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเห็นไหม ถ้าเราเกิด วันอังคาร เมื่อกี้เกิดวันอาทิตย์ถ้าเราเกิดวันจันทร์ วันจันทร์จุดธูปสิบห้าดอกครับยืนอยู่ในตำแหน่งทิศตะวันออกและหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทุกครั้งหันหน้าไปทางทิศเหนือแต่ตำแหน่งที่ยืนต้องยืนทิศตะวันออกเรียกว่ายืนอยู่ในตำแหน่งวันเกิดตัวเอง นะครับเพราะท่านเป็นคนถือบัญชี บัญชีชีวิต ท่านเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครได้อ่านนะครับหรือแม้แต่องค์นี้ที่เป็นเอามาให้ท่านผู้ชมดูก็คือ ท้าวเวสสุวรรณเดิมมีสามขา นะครับเป็นองค์ที่ยืนเคารพแต่ถ้าเกิดเป็น ทหารเอกขององค์ท้าวเวสจะมีสองขาที่ยืนอยู่หน้าวัดนะครับทหารเอกท้าวเวส แต่ท้าวเวสสุวรรณโดยปกติแล้วมีสามขาครับเปรียบเสมือนเหยียบสามโลกนะฮะ เหยียบสวรรค์ แล้วก็มนุษย์ ส่วนข้างล่างก็บาดาลหรือบางคนเรียกว่านรก นะครับก็คือสวรรค์มนุษย์และนรกเหยียบอยู่สามที่ เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับถ้าเกิดวันอังคารก็ยืนทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับยืนทิศตะวันออกเฉียงใต้ การยืนทิศตะวันออกเฉียงใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือจุดธูปแปดดอก นะฮะ ถ้าเกิดวันพุธจุดธูปสิบเจ็ดดอกยืนตำแหน่งทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือตรงพอดีเลยนะครับถ้าเกิดวันพุธ ถ้าเกิดวันพฤหัสยืนตำแหน่งทิศตะวันตกหันหน้าไปทางทิศเหนือ ถ้าเกิดวันพฤหัสถ้าเกิดวันพุธกลางคืน ให้ยืนตำแหน่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือจุดธูป สิบสองดอกหันไปทางทิศเหนือ ถ้าเกิดวันเสาร์ ทิศตะวันตกเฉียงใต้จุดธูปสิบดอกหันไปทางทิศเหนือ และถ้าคนเกิด ถ้าคนเกิดวันศุกร์ ให้จุดธูปหกดอกหรือยี่สิบเอ็ดดอก ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าธูปไม่พอจุดหกดอกแต่ถ้าธูปพอจุดยี่สิบเอ็ดดอกแล้วหันไปในทิศวันเกิดของตัวเองคือทิศเหนือ แล้วอธิษฐานครับขอพรขอความสำเร็จขอโชคลาภขอสิ่งนี้ให้กับชีวิตบุญใดบารมีใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วเกิดขึ้นนั้นเป็นบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้รับทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ยศตำแหน่งความดีทั้งหลายที่เคยประกอบขึ้นสร้างขึ้นขอให้ข้าพเจ้าได้รับโดยเร็วโดยพลันแต่ถ้าใครไม่เคยสร้างคุณความดีนะครับบุญไม่เคยสร้างบารมีไม่เคยทำเกิดมาไม่เคยทำอะไรไปขอพรก็ไม่สำเร็จครับเพราะท้าวเวสสุวรรณจะเป็นผู้จดบันทึกบุญบารมีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติบุญบารมีใดที่เราเคยทำแล้วจนถึงปัจจุบันชาติคุณขอคุณจะได้ตามสิ่งนั้น นะครับเพราะสร้างแล้วก็ขอได้เพราะขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณตามตำแหน่งที่บอกแล้วเราจะได้รับได้ผลนะครับ เพราะองค์ท้าวเวสสุวรรณครับถ้าเกิดภาคใต้ที่ไปขอมากที่สุดสรุปให้ฟังเลยครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร นะครับภาคใต้ส่วนภาคกลางก็จะมีท่านนครปฐมแถวนครปฐมวัดหลวงพ่อแป๊ะนะครับส่วนวัดหลวงพ่ออิฐอย่างนี้วัดจุฬามณี นะฮะที่นนทบุรีก็มีครับถ้าฝั่งนี้นะครับหรือว่าฝั่งอีสานก็ต้องไปที่หลักเมืองเลย หลักเมือง ฝั่งอีสานส่วนใหญ่แล้ว มีมีทุกวัดแต่ที่มีคนขอแล้วก็มีแห่แหนกันไปเยอะมากที่สุดก็ต้องบอกเลยครับว่าที่อุดรธานี คือทิศอุดรเพราะ ต้องบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยประดิษฐานปกติแล้วคือทิศอุดรเป็นหลัก เพราะมีความเชื่อว่าจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่ท้าวเวสสุวรรณจุติลงมา มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับส่วนภาคเหนือก็ต้องเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมวัดพระนอนขอนตาล นะครับหรือวัดลัทธิวัน นั่นคือสถานที่หลักๆที่เราพูดถึงเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเนี่ย องค์ท่านก็จะมีสามขาอย่างนี้นะครับ จะมีตั้งแต่สวรรค์ มนุษย์นะครับแล้วก็บาดาล หรือนรกเหยียบอยู่บนขุมทรัพย์หรือลังสมบัติกล่องสมบัตินะฮะนี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณรูปแบบที่หยิบยกให้ดูนี้เป็นรูปแบบแต่โบราณ นะครับเป็นรูปแบบแต่โบราณซึ่งนี่มีความเชื่อว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต้องเหยียบสามโลกครับ ตอนนั้นมีความเชื่ออย่างนี้แล้วด้านหนึ่งนะครับท่านเป็นเทพชั้นพรหม นะครับต้องให้ดู ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่เป็นรูป รูปเทพนะครับนี่คือชั้นพรหมนะฮะ ก็จะมีสองด้าน คือด้านหลังนี่จะเป็นยักษ์ นะครับคือองค์ท้าวเวสสุวรรณส่วนด้านหน้าก็จะเป็นองค์เทพซึ่งอยู่ชั้นพรหม ด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขอเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ ส่วนอีกด้านหนึ่งคุ้มกันภัยนะครับอย่าให้เกิดภัยพิบัติเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่มีคนนับถือท้าวเวสสุวรรณมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปขอพรแล้วขอความสำเร็จแล้วขอให้ปกปักรักษาป้องกันอย่าให้มีโรคภัยอย่าให้มีโรคอะไรมาเบียดเบียน เพราะในสมัยก่อนเนี่ยเวลามีโรคหาเกิดขึ้นตั้งแต่นครศรีธรรมราชครั้งแรกนะครับมีโรคหาที่ใหญ่มาก แล้วแก้ด้วยวิธีเดียวก็คือต้องสวดพานยักษ์นะครับ พอสวดพานยักษ์ก็เลยสวดพานยักษ์ในการสวดและเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้การสวดพานยักษ์หรือการทำพิธีปลุกเสกพระเครื่อง เวลาจะมีพระเครื่องต่างๆนะครับมีการปลุกเสกหลายหลายที่หลายหลายวัดก็จะเอาพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ย ไปเข้าสู่ในงานสวดพานยักษ์ด้วยเพราะถือว่าการสวดพานยักษ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับให้สิ่งไม่ดีมันหมดไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปอย่าได้มีอะไรมากำเนิดอย่าให้มีอะไรมาเกิดในงาน เขาก็จะมีการสวดพันยักษ์แล้วก็จะมีสายมงคลที่ห้อยลงมาให้เราพันศีรษะได้เห็นไหมนั่นคือการ พิธีสวดพันยักษ์ เอานะครับหลายๆท่านก็พอจะรู้พอเป็นสังเขปกันแล้วว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เราเอาไปบูชาเนี่ยนับถือกันมาโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่เกิดเราจะเห็นว่าเด็กเล็กๆเขาจะเอาผ้ายันไปติดไว้ที่หัวนอน นะครับการที่เอาผ้ายันไปติดหัวนอนป้องกันไม่ให้พวกวิญญาณต่างๆเข้ามายุ่งกับเด็กเล็กเด็กแดงเด็กเกิดใหม่ขวัญยังอ่อนก็จะเป็นประเพณีนิยมหรือคติชนวิทยามีความเชื่อและศรัทธา ว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณจะปกปักรักษาไม่ให้ผีบ้านผีเรือนผีที่ไหนๆเข้ามาวุ่นวายให้เด็กต้องได้รับความเดือดร้อนคือไม่ต้องให้เด็กกลัวเด็กร้องเพราะสิ่งที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะครับเขาบอกขวัญของเด็กมันอ่อน ก็จะมีพระยันท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วบ้านไหนก็ตามครับที่อยู่แล้วไม่ดีอยู่แล้วมีแต่รู้สึกว่าอยู่แล้วร้อนคนในบ้านครอบครัววุ่นวายมีความเดือดร้อนท่านไปที่วัดครับไปบูชาพระยันท้าวเวสสุวรรณแล้วติดไว้กลางคือคานที่บ้าน ถ้าเดือดร้อนมากพ่อแม่ก็มีปัญหาลูกมีปัญหาเข้ากันไม่ได้พี่น้องเข้ากันไม่ได้มีแต่เรื่องกระทบกระทั่งเดือดร้อนตลอดเวลาเอาพยันติดอยู่กลางบ้าน ทุกอย่างจะสงบลงทดลองได้ครับเป็นเรื่องแปลกเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกบ้านไหนที่ผีสิงบ้านไหนมีคนตายโหงผีตายโหงบ้านไหนอยู่ไม่ได้มีความวุ่นวาย มีแต่ปัญหา ให้เอารูปท้าวเวสสุวรรณครับไปติดที่บ้านอันนี้เนี่ยไม่ ต่างกันนะครับบางคนบอกว่าบ้านที่มีคนตายเยอะๆเนี่ยเอารูปพระไปติดก็ได้พระไม่เกี่ยวครับพระนี่ไม่ใช่เป็นการไล่ผีนะครับมันเป็นเรื่องของการนับถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเอาไปติดไว้ซึ่งมีความเชื่อและนับถือทำต่อๆกันมาก็คือเรื่องของเอาผ้ายัน นะครับไปติดไว้กลางเสาบ้าน ทางสามแพร่งก็เช่นกันครับถ้าท่านเอาถ้าเกิดมีทางสามแพร่งนะครับ ให้เอารูปองค์ท้าวเวสสุวรรณใส่ในกรอบที่มีกระจกแล้วเอาไปติดครับ ติดที่ทางสามแพร่งเล็งกับโรงงานเล็งกับบ้านเล็งกับที่ใดคุณไปติดแล้วจะผ่านพ้นไปได้ดีสิ่งไม่ดีจะได้ผ่านออกไปจะได้ไม่เข้ามายุ่งไม่เข้ามาเกี่ยวนะครับนี่คือความเชื่อและก็ที่ทำ และหลายหลายที่ครับเขาบอกเสาตกน้ำมันเคยได้ยินนะครับเสาตกน้ำมันก็เอารูปพยันท้าวเวสสุวรรณไปติดไว้ครับขอให้ท่านคุ้มครองดูแลขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเสาตกน้ำมันนี้นั่นเป็นความเชื่อทั้งสิ้นนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับรายการพระเครื่องมรดกณสยามก็ได้ แนะนำให้ท่านได้เข้าใจและรู้จักขององค์ท้าวเวสสุวรรณพอเป็นสังเขปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีทั้งเหรียญทั้งรูปเหมือนก็สามารถบูชาได้ทุกที่ทุกวัดนะครับเอาไว้ติดตัวควรมีติดบ้านควรมีติดตัวควรมีติดรถ เพราะการที่เอาติดบ้านติดตัวติดรถถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับอย่างน้อยไม่ใช่เป็นพระเครื่องแต่เป็นวัตถุมงคล ที่เราเองเห็นตั้งแต่บรรพบุรุษมีความเชื่อมีความศรัทธาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยไหนก็ตามที่มีการสร้างพระเครื่องเกิดขึ้นจะต้องมีองค์ท้าวเวสสุวรรณคอยกำกับคอยกำหนดอยู่ในพิธีการนะครับหรือเท้าทั้งสี่ นะครับเท้าทั้งสี่ต้องตั้งเหนือใต้ออกตกมีคุ้มครองด้านบนมีพระพรหม ถามว่าทำไมต้องเป็นพระพรหมครั้งหนึ่งท้าวเวสสุวรรณเคยเป็นบุตรพระพรหม นะครับเคยเป็นบุตรพระพรหมบุตรบุญธรรมของพระพรหมเชื่อพระพรหมก็เลยทำให้ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ฤทธิ์จากพระพรหม และสิ่งหนึ่งครับท้าวเวสสุวรรณก็ดูแลพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเหมือนพระแม่ธรณีเคยเป็นสักขีพยานตอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันนั้นนะครับเพราะเวลาตั้งเท้าทั้งสี่ข้างบนก็มีพระพรหมและเท้าทั้งสี่ทิศเหนือคือท้าวเวสสุวรรณและข้างล่างคือพระแม่ธรณีนะครับคอยปกปักรักษาคอยดูแล เอาละครับวันนี้รายการพระเครื่องมรดกณสยามก็ให้ความรู้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับและวันต่อๆไปทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับพบกับเราได้อาจารย์ประกายณสงขลาครับรายการพระเครื่องมรดกณสยาม สวัสดีครับ